คนที่เกิดราศีที่ 13 มีสัมผัสที่ 6.1 สามารถรับรู้และสัมผัสถึงดวงวิญญาณที่เสียชีวิตไปแล้วได้ ในแต่ละปีจะมีเพียงไม่กี่คนที่จะได้เกิดมาในราศีที่ 13 ส่วนใหญ่มักจะเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อย เป็นกุลสตรีดังผ้าขาวที่ถูกพับไว้ จึงทำให้เป็นที่หมายปองของเหล่าผีและวิญญาณ
รายการนี้มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรง อาจมีการใช้ภาษาหรือวาจาที่ไม่เหมาะสม และพฤติกรรมที่อาจส่งผลกระทบต่อผู้ชมบางกลุ่ม เหตุการณ์และตัวละครทั้งหมดเป็นเรื่องสมมติ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
บทที่ 4หลอก ตอนกลางคืน ตอนที่คุณเป็นมนุษย์เนี่ย คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมผี ต้องหลอกตอนกลางคืน
เพราะเมื่อวันมันฮ้อมนะครับอาจารย์
โอ๊ยอันนี้ก็พูดอะไรแปลกๆเพราะผิวจะไหม้ต่างหากเลยยะ
เอ้าแหมจู้กับมึงลูก
อ้าวไอ้นี่ยังมีปัญหาแล้วไงฮะไอเด็กช่างกากไว้สู้ใครเขาได้เหรอสู้ใครเขาได้เหรอวาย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 
นี่มันโมแมนบักหมากินความคืนมึง
จานคะ มองหน้าหนูค่ะ
ขอโทษทีจ้ะ แม่โคนม ตลอดระยะเวลาที่อาจารย์เป็นผี อาจารย์เคยหลอกกลางวันมาก่อน
ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจโจรขึ้นบ้านค่ะ รีบมาเลยนะคะ อะไรเนี่ย จะมาขายตรงเหรอฉันไม่ซื้อหรอกนะ ออกไปเลย
อ้าว
ไม่เต็มซะด้วย นี่อย่าบอกนะว่าจะมาขอเงินกินข้าวอ่ะ เอาไป100ยังไม่พออีกเหรอเนี่ย เอาไป 1,100 บาท เอาไปกินข้าวใช้อย่างประหยัด และอย่าให้รู้นะว่าเอาไปซื้อของเล่น
ครับ
อ๋อ แล้วอย่ามาอีกนะเข้าใจไหม
ครับ ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ ถ้าผมได้ดีผมจะไม่ลืมพระคุณพี่เลยครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช่วยๆกัน ไปได้ละ
ครับ
ใจจังเลย
อิหยังวะ สวิตช์ไฟบันได1 อัน กลางวันนี่แหละ คือสิ่งที่สำคัญที่สุด <laughs> เพราะการหลอกแบบนี้แบบแผนเนี่ยมันคือสิ่งที่สำคัญผีๆอย่างพวกเราเนี่ยควรต้องรู้ไว้ บ้านมีกี่ชั้น ต้องรู้ทุกซอกทุกมุม สวิตช์ไฟอยู่ไหน หน้าต่างมีกี่บาน มีสิ่งของอะไรบ้าง แต่ว่า เราต้องทำทั้งหมดเนี่ย ก่อนที่ท้องฟ้าจะมืดนะ และสิ่งหนึ่งที่สำคัญ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ห้ามให้เจ้าของบ้าน หรือว่าเป้าหมายที่เราจะหลอกเนี่ย รู้เด็ดขาด
อ้าว ถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่ต่างอะไรกับโจรเลยไหมคะอาจารย์
จรรยาบรรณแบบผีของพวกเราเนี่ยมันไม่เหมือนกับโจร แค่รูปแบบคล้ายๆกัน เข้าใจไหมจ๊ะ แม่คนหนู เอาไป5 คะแนน
ใครอ่ะ มีแมวด้วยเหรอวะ โล่ง
บทที่5 โกด ด็อกกี้ <laughs> งงอะดิ ตอนที่คุณเป็นมนุษย์เนี่ย คุณสงสัยไหมว่าทำไม ผีอะ ต้องคลาน หรือว่าเดินแบบหมา
ก็เพราะว่าด็อกกี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบสยิวมากๆเลยไงคะอาจารย์
อะไรนะอีหนูเดี๋ยวพูดอีกที
หมายถึงมันสยิวแบบน่ากลัวค่ะ
เฮ้ย จริงๆมันก็คือความบังเอิญทั้งนั้นแหละ แต่มันคือความบังเอิญ ที่ส่งผลทางด้านอารมณ์และก็ความรู้สึก เพื่อที่สามารถทำให้การหลอกนั้นนะ สักเซสไปอีกขั้นหนึ่ง
มันมองอะไร แล้ว มันบังเอิญยังไงอาจารย์
<laughs> โอ้ย โอ้ย <laughs> ได้ผลเว้ย
แล้วการที่เราเป็นผีมือใหม่อะเราต้องไปหลอกคนแบบไหนถึงจะเรียกว่า success อะ
ก็คนที่เกิดราศีที่13ไง เพราะว่าคนที่เกิดราศีที่13เนี่ย จะมีสัมผัสที่ 6.1
มันมีตึกหกบ่ใช่ครับอาจารย์
5นี่อีกแล้ว โอ้ย จริงๆแล้วเนี่ย มันมีถึง10สัมผัส สัมผัสต้องสาป สัมผัสอดีต สัมผัสอนาคต และ สัมผัส อะตอม
โอ๊ยโทษ
ส่วนสัมผัสที่ 6.1 คือสัมผัสพิเศษ ที่สามารถรับรู้ถึงดวงวิญญาณที่เสียชีวิตไปแล้วได้ ใน100 ปี มีแค่หนึ่งคนเท่านั้น และผู้หญิงคนนั้นก็คือ